ไวันนี้กลับบ้านเร็วจังครับฉันเหนื่อยอ่ะแล้วก็ปวดหัวด้วยอะก็เลยกลับมาก่อนเอ้าแล้วนี่ทำอะไรวะอ๋อเมื่อกี้ผมออกกำลังกายอยู่นะครับ <c oughs> <c oughs> แน่ใจนะว่าไม่ได้พาใครมาฮะ <c oughs> ไม่มีครับผมจะพาใครเข้ามาได้ไงล่ะครับ <c oughs> <c oughs> แน่ฉันพูดเล่นนะทำไมต้องทำเป็นลุกลี้ลุกลนก็ไม่รู้ หรือว่านายพาใครเข้ามาจริงๆนะเอาทิ้งะไม่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับคือว่าทำไมคือห้องผมห้องผมมันลกมากเลยครับโอ้ยฉันไม่ถือหรอกนะอย่าเลยครับอย่าเลยครับอย่าอะไรถ้าไม่มีอะไรให้ฉันเข้าไปดูซิคือห้องมันลกผมอายนะครับไอของเธอเนี่ยฮะเรียยาอ้าวคุณยาวยอดแหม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 เซอร์ไพรส์จังเลยนะคะ ไหนบอกว่าไม่รู้จักกันไงแล้วยังไงเนี่ยฮะถึงให้เกียรติมาบ้านของเรยาได้อะเฮ้ย,ยคุณทำอะไรเนี่ยคุณตัดเย็นก่อนครับคุณต่ดเย็นก่อนนี่นี่แกเป็นบ้าอะไรคะถึงมหาเล็กกูอึดถึงบ้านแบบเนี้ยคุณแม่ผู้ดีสั่งสอนมาเป็นแบบนี้เลยไงแกอย่ามาลามปาแม่ฉันนะฉันไม่มาเหยียบที่ตำาๆแบบนี้หรอกถ้าแกไม่มาวุว่นวายกับฉันก่อนอ๋อ ได้แล้วเรื่องการแต่งงานใช่ไหมนี่ฉันหวังดีกับแกนะฉันว่าแทนที่แกจะมาเหวี่ยงใส่ฉันเนี่ยแกควรจะมากราบตีนขอบคุณฉันจะมากกว่ากราบตีนแกเหรอเออกราบเต เสียงฟ้าไม่ใช่ขึ้ฟ้านะครับคุณดอนก็นมาด้วยอะอะรนะคุณอย่าเพิ่งสงสัยเลยดีกว่าครับนี่ออกไปก่อนดีกว่าไปครับเร็วไปสิ กับ้านกันบ้าหรอครับเนี่ยทะเลาะกันมีสกอยไม่ได้อะมันเริ่มก่อนนี่ฉันน่ะหรอเริ่มก่อนทุกเรื่องทุกอย่างมันเริ่มมาจากแกก่อนนั้นแหละโอ้ยคุณก็พอถอะครับคุณเป็นคนบุกลุกเข้ามานะฮะยังไงคุณก็ผิดเต็มๆอยู่แล้วอ่ะแล้วนายเป็นใครอ๋อเป็นเด็กใหม่ของยายนี่เหรอโถชีวิตแกนี่ขาดเรื่องพวกนี้ไม่ได้จริงๆนะอ้าวอีนี่นีปากดีนะไม่คุณฟ้าพอก่อนครับคุณฟ้าคุณฟ้านี่ คุณต้องออกเรื่ทีนะครับไม่งั้นน่ะผมแจ้งตำรวจนะครับฉันไปแน่แต่แกเตือนคนของแกด้วยนะว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของฉันอีกไม่อย่างนั้นแล้วก็เจอหนักกว่านี้อีกหลายเท่าแน่จะหนักกว่านี้เหรอพอแล้วโอ๊ยน่ากลัวตายงั้นน่ะพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วจะพอแล้วไงเหราไม่เห็นเหรอเรนนี่คุณย่อามาอาระวาดเรื่องอะไรล่ะครับจิตอ่อนยัยนั่นนะ มันอาละวาได้ทุกเรื่องแหละโอ้ถ้า,างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับเมื่อกี้ออกกำลังกายมานะฮะเหนียวตัวมากเลยครับเออ ออกกำลังกายอย่างนั้นเหรอถ้าทางจะออกแรงไปะยอะสิทา่า